สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำสาคูไส้หมูทำง่ายๆค่ะ ไส้อร่อยๆเลยนะคะ สูตรนี้เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย เริ่มจากการผัดไส้ให้เราตั้งกระทะค่ะ จุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไป 2 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่สามเกลอลงไป 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ผัดสามเกลอไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะส่งกลิ่นหอม พอสามเกลอหอมแล้วให้เราใส่หอมแดงสับลงไป 80 กรัม ผัดให้หอมแดงสุกค่ะ หอมแดงสุกแล้วใส่หมูบดลงไป 150 กรัม ผัดให้หมูสุก หมูสุกแล้วใส่ไชโป๊หวานลงไป 200 กรัม เป็นไชโป๊หวานสับนะคะ น้ำตาลมะพร้าว 200 กรัม เราจะผัดให้เข้ากันให้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยละลาย พอน้ำตาลมะพร้าวละลายดีแล้ว เราจะเห็นว่าเขาจะมีน้ำเนี่ยคุกคิกคุกคิกแบบนี้นะคะ ใส่ถั่วลิสงคั่วป่นลงไป 120 กรัม เดี๋ยวถั่วลิสงนี่แหละจะทำให้น้ำมันแห้งนะคะ ถั่วมันจะดูดน้ำใส่ถั่วลงไปเลย แล้วผัดให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ พอใส่ถั่วลงไปเห็นไหมน้ำแห้งเองเลย ผัดเข้ากันดีแล้วปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไส้ของเรา นำเทพักไว้ในถาดค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเย็นตัวลงเหลือเพียงอุ่นๆเนี่ยก็ให้เรามาปั้นนะคะ ตอนนี้ไส้ของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เดี๋ยววิจะปั้นเลย แต่ก่อนที่เราจะปั้นนั้นเนี่ยให้เรานำสาคูเม็ดเล็กสีขาวค่ะ ไปแช่น้ำนะคะ นี่ค่ะ สาคูเม็ดเล็กสีขาวใช้ 300 กรัมค่ะ นี่ค่ะ ไปใส่น้ำมาแล้ว เยอะๆอย่างนี้เลย แช่ทิ้งไว้เป็นเวลา 15 นาที ระหว่างนี้เช็ดมือให้แห้งสนิทเลยนะคะ แล้วก็มาปั้นไส้ นี่ไส้นี่ปั้นง่ายๆเลยนะคะ ลูกเล็กใหญ่ตามชอบเลย ปั้นไส้เสร็จแล้วได้ทั้งหมด 46 ลูก ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาห่อกันแล้วนะคะ ให้เอาสาคูที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยไปสะเด็ดน้ำใส่กระชอนได้เลย นี่ค่ะสะเด็ดน้ำไว้แบบนี้นะ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของหม้อซึ้งค่ะ เพราะว่าเวลาเราปั้นแล้วเนี่ยเราจะได้วางตรงนี้เลยนี่นะคะ ปูใบตอง แล้วก็ทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียว เรามาปั้นได้เลยค่ะ หยิบสาคูนะคะ ปูใส่มือ แล้วก็เอาไส้มาวางนี่นะคะ แล้วก็เอาสาคูปูด้านบนกำกำห่อห่อหุ้มหุ้มนะคะ ให้มิดไส้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องกำแน่นมาก ได้แล้ว1ลูกนำวางไว้ในซึ้งใบตองที่เราเตรียมไว้ได้เลย เดี๋ยววันนี้วิปั้นให้ดู 24 ลูกนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะปั้นให้หมดไส้ 45 ลูกอ่ะสาคู 300 กรัมที่เราเตรียมไว้อ่ะก็พอดีกันเลยนะคะตอนนี้วิตั้งน้ำไว้เดือดแล้วนะคะ เราจะนึ่งในไฟกลางที่น้ำเดือดๆแบบนี้เป็นเวลา 7 นาที ครบเวลาแล้วปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เปิดฝานี่ค่ะ สาคูของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวสักพักนึงเขาจะค่อยๆใสค่ะพอเย็นตัวลงพอเราเปิดฝาปุ๊บให้เราใช้น้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยนะคะ แตะลงไปทุกลูกเลยค่ะ ตอนนี้ปิดแก๊สแล้วนะ เราแตะลงไปเนี่ยก็เพื่อให้ผิวสาคูเราเวลาเย็นตัวลงเนี่ยเขาจะเงาใสแล้วก็ไม่แห้งตึงนะคะ เห็นไหมคะ หลังจากปิดแก๊สเขาจะค่อยๆใสขึ้นมาใสอย่างเห็นได้ชัดเลยยกลงไปจัดใส่จานค่ะ เวลาจะหยิบให้เราเอามือใส่ถุงมือนะคะ แล้วหยิบขึ้นมาได้เลย เห็นไหมหยิบง่ายมากเลยค่ะ ไม่ติดกันเพราะว่าเราทาน้ำมันกระเทียมเจียว สวยมากเลยค่ะสำหรับฝีมือการปั้นนะคะ เราอย่าบีบให้มันแน่นจนเกินไป จนแบบว่าไม่เห็นเม็ดสาคูอะค่ะ อันนี้ของวีนี่คือว่ายังมองเห็นเป็นเม็ดสาคูนะคะ ดูสวยดูงาม ดูน่ารับประทาน แล้วก็มองเห็นไส้ด้านในด้วยค่ะ สำหรับผักที่ใช้รับประทานเป็นเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีผักกาดหอมค่ะ ผักชีจะใช้เป็นผักชีไทยหรือว่าผักชีใบเลื่อยก็ได้นะตามชอบเลย วันนี้วิใช้เป็นผักชีไทยค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะโรยใส่ลงไปได้เลย สุดท้ายโรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้ส้อมจิ้มรับประทานได้เลย อร่อยมาก ยิ่งทานกับผักนะคะ ยิ่งอร่อย เดี๋ยวอันนี้จะลองฉีกให้ดูนะคะ ว่าเนื้อเป็นยังไง สาคูเรานุ่มนะ เพราะว่าเราแช่น้ำเนี่ยเห็นไหมคะ จะบอกว่าเอาไปทำขายเลยค่ะ สูตรนี้เลยนะคะ อร่อยทั้งตัวแป้งสาคู อร่อยทั้งไส้เลยค่ะ และถ้าใครชอบแบบน้ำกะทิก็ทำน้ำกะทิมาราดได้เลยค่ะ อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ